สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยนะครับ ในช่วงนี้ต้องบอกว่า Royal Enfield Hunter สามร้อยห้าสิบ นี่เป็นที่น่าสนใจของคนทั่วโลกเลยทีเดียว และด้วยเสียงกระแสตอบรับที่ถือว่าดีเลยครับ ทาง Triumph ก็ดูจะไม่นิ่งนอนใจครับ ได้มีการนำรถ Speed Twin สี่ร้อย หรือ Triumph ในสไตล์โมเดิร์นไซส์เล็ก ออกมาวิ่งทดสอบเพื่อให้ได้ถ่ายภาพ spyshot กัน เป็นการดึงกระแสของทาง Royal Enfield กลับมาที่ Triumph โดยในเบื้องต้นครับ ผมต้องเรียนชี้แจงก่อนว่าผมไม่สามารถนำภาพนั้นมาขึ้นในคลิปนี้ได้นะครับ เนื่องจากมันติดในเรื่องของลิขสิทธิ์ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแปะลิงก์ไว้ที่ description ทางด้านล่างแล้วกันครับสำหรับในส่วนของตัวภาพรถ spyshot คันจริง จากในภาพนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นรถไฟกลมในสไตล์โมเดิร์นแล้วก็จะมากับจุดเด่นของเขาเลยก็คือโช้คหน้าเป็นแบบ Upside Down กระจกเป็นแบบปลายแฮนด์ทรงกลมในลักษณะพี่ใหญ่ Speed Twin พันสองร้อย ตัวชุดล้ออลลอยจะเป็นล้ออลลอยแบบ ห้า ก้านคู่ แล้วก็เบาะนั่งครับจะเป็นเบาะนั่งตอนเดียวยาวท่อไอเสียครับเป็นแบบออกข้างด้านขวา ปลายเชิดขึ้นสีดำครับ ทรงมันจะออกไปทางสปอร์ต จุดที่ดูแล้วจะขัดใจผมอยู่สักหน่อยก็คือมือจับหลังครับที่มันเป็นเหล็กตีโค้งยื่นออกมา ด้านเครื่องยนต์นะครับจากข้อมูลแหล่งที่มาได้ระบุไว้ว่าเป็นเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำและพิกัดปริมาณกระบอกสูบน่าจะอยู่ในช่วง สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี อย่างไรก็ดีตอนนี้เรายังไม่รู้กำหนดการแน่ชัดครับว่ามันจะเปิดตัวออกมาเมื่อไหร่ แต่คาดว่าถ้าดูจากพื้นฐานของตัวรถแล้ว ไม่แน่ตอนที่มันเปิดออกมาน่าจะมาพร้อมกับ Speed Scrambler สี่ร้อย ด้วยเลย และอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ารถรุ่นนี้จะผลิตโดยโรงงานของบาจาร์ประเทศอินเดีย ส่วนราคาค่าตัวจะออกมาเป็นเช่นไรอันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ว่ามันจะมีราคาที่กระโดดหรือแตกต่างจากตัวเริ่มต้นในปัจจุบันอย่าง Trident หกหกศูนย์ มากน้อยเพียงใด และราคาจะสามารถ Competitive แข่งขันกับคู่แข่งโดยตรงในคลาสเดียวกันของมันได้หรือไม่ ยังไงก็ฝากติดตามที่ Channel ของเรารวมถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวอล ไว้ด้วยครับ วันนี้ผมพลขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ